เมื่อคุณอายุครบ หกสิบ ปีและมากกว่านั้น ใครจะยืนเคียงข้างคุณอย่างแท้จริง ในวัยหนุ่มสาวคำตอบอาจดูชัดเจน ครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณรู้จักมานานแต่เมื่อคุณอายุ หกสิบ ปีความเป็นจริง เริ่มเปลี่ยนไปชีวิตเปลี่ยนแปลงผู้คนยุ่งขึ้นความสำคัญเปลี่ยนและคุณอาจตระหนักว่าระบบสนับสนุนที่คุณเคยเชื่อมั่นอาจไม่น่าเชื่อถืออย่างที่คิดในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผย หก เสาหลักที่สำคัญ ซึ่งจะกลายเป็นสิ่งที่พึ่งพาได้มากกว่าครอบครัวเมื่อคุณอายุมากขึ้น นี่ไม่ใช่การผลักไสคนออกไปแต่เป็นการเข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริงมาจากไหน และทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ถูกทิ้ง ให้เปราะบางเมื่อต้องการการสนับสนุนมากที่สุด เมื่อคุณสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่ง จากหกเสาหลักนี้คุณจะได้รับความมั่นคง และความเป็นอิสระที่จะพาคุณผ่านความท้าทายของชีวิตโปรดติดตาม จนจบเพราะหกเสาหลักนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการสนับสนุนและเมื่อคุณเข้าใจมันคุณจะไม่รู้สึกไร้พลังโดดเดี่ยว หรือไม่พร้อมอีกต่อไปมาเริ่มกันเลย เสาหลักที่หนึ่ง ความมั่นคงทางการเงิน การสนับสนุนที่น่าเชื่อถือที่สุดที่คุณจะมีไม่ใช่คนแต่เป็นความเป็นอิสระทางการเงินเงินอาจไม่ซื้อความสุขได้แต่ซื้อความมั่นคงเสรีภาพและความสบายใจเมื่ออายุมากขึ้น คุณจะตระหนักว่าการพึ่งพาครอบครัวในเรื่องเงินไม่ใช่แผนแต่เป็นความเสี่ยงลูกๆมีชีวิตของตัวเองมีค่าใช้จ่ายและครอบครัวที่ต้องดูแลแม้ว่าพวกเขาจะรักคุณมากพวกเขาอาจไม่สามารถช่วยได้เมื่อคุณต้องการมากที่สุดลองนึกถึงคุณสมศักดิ์ชายวัยเจ็ดสิบสองปี ที่คิดว่าลูกๆจะช่วยหากเขามีปัญหาทางการเงินเขาเคยช่วยลูกๆส่งเรียนมหาวิทยาลัย ให้ยืมเงินเมื่อต้องการและอยู่เคียงข้างเสมอแต่เมื่อปัญหาสุขภาพที่ไม่คาดคิดทำให้เงินออมหมดเขาหันไปหาลูกๆแต่พบว่าพวกเขากำลังดิ้นรนกับหนี้จำนองค่าใช้จ่ายและปัญหาการเงินของตัวเองไม่ใช่เพราะไม่รักแต่เพราะชีวิตคาดเดาไม่ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ความมั่นคงทางการเงินเป็นหนึ่งในเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดมันไม่เกี่ยวกับการร่ำรวยแต่เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมมีแผนสำหรับเหตุฉุกเฉินรายได้ที่มั่นคงและความเข้าใจในการจัดการเงินเอง เพื่อไม่ต้องพึ่งพาใครหากคุณอยู่ในวัย หกสิบ หรือมากกว่าถามตัวเองว่า ฉันมีเงินออมพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดไหม รายได้หลังเกษียณมั่นคงหรือไม่ฉันลดความเสี่ยงทางการเงินที่อาจทำให้เปราะบางลงหรือยัง หากคำตอบคือไม่ถึงเวลาลงมือทำเรียนรู้การจัดงบประมาณอย่างชาญฉลาดหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นและลงทุนในสิ่งที่ให้ความมั่นคงระยะยาวเพราะสุดท้ายแล้วความมั่นคงทางการเงินจะยืนเคียงข้างคุณไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมาทางคุณ เสาหลักที่สองสุขภาพร่างกาย สิ่งหนึ่งในชีวิตที่ความรักเงินหรือการสนับสนุนจากผู้อื่นไม่สามารถทดแทนได้คือสุขภาพของคุณหลังอายุ หกสิบ ร่างกายของคุณจะเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคุณอาจมีเงินออมมากมายแต่ถ้าสุขภาพล้มเหลวเสรีภาพของคุณก็หายไปและถึงแม้ว่าครอบครัวจะห่วงใยคุณพวกเขาไม่สามารถออกกำลังกายแทนคุณกินอาหารที่เหมาะสมแทนคุณหรือหยุดผลกระทบของการสูงวัยได้ความรับผิดชอบนั้นตกอยู่ที่คุณทั้งหมดหลายคนและเลยสุขภาพคิดว่าเมื่อถึงเวลาจะมีคนคอยดูแลแต่ความจริงคือแม้ว่าครอบครัวจะรักคุณพวกเขามีชีวิตของตัวเอง องอาจไม่มีเวลาพลังงานหรือความสามารถในการเป็นผู้ดูแลและการพึ่งพาคนอื่น ในการจัดการความเป็นอยู่ของคุณอาจทำให้รู้สึกไร้พลังนั่น จึงเป็นเหตุผลที่การให้ความสำคัญกับสุขภาพตอนนี้เป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตลองดูเรื่องราวของคุณสมชายชายวัย หกสิบแปด ปี ที่เคยกระฉับกระเฉงในวัยหนุ่มแต่ปล่อยตัวหลังเกษียณคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือที่จะกลับมาฟิตแต่ไม่นานพลังงานของเขาลดลงความคล่องตัวถดถอย และงานง่ายๆ กลายเป็นเรื่องยากลูกๆมาเยี่ยมเมื่อทำได้แต่ไม่สามารถอยู่ได้ทุกวัน เพื่อช่วยเขาในที่สุดเขาตระหนักว่า หากต้องการรักษาความเป็นอิสระเขาต้องควบคุมสุขภาพของตัวเองไม่ใช่พรุ่งนี้หรือปีหน้าแต่ตอนนี้คุณ ไม่จำเป็นต้องฝึกเหมือนนักกีฬาแต่ความพยายามเล็กๆ ที่สม่ำเสมอสร้างความแตกต่าง ขยับร่างกายทุกวันกินอาหารที่บำรุงร่างกายและจริงจังกับการตรวจสุขภาพหากคุณเพิกเฉย ต่อสัญญาณเตือนความเจ็บปวดที่ไม่หายไปปัญหาการเดิน หรือการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน ถึงเวลาหยุดผลักมันทิ้งสุขภาพของคุณในอนาคตจะขอบคุณสำหรับทุกการเลือกที่ดีที่คุณทำวันนี้ เพราะสุดท้ายแล้วระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่ลูกศิษย์พี่น้องหรือเพื่อนแต่เป็นความสามารถของคุณในการคงความแข็งแรงกระฉับกระเฉงและ สมรรถภาพยิ่งคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพตอนนี้คุณยิ่งต้องพึ่งพาคนอื่นน้อยลงในอนาคต หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าข้อมูลเหล่านี้มีค่าโปรดแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์ หมายเลขสองด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่และหากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉัน แนะนำให้สมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆมาไปต่อกัน เสาหลักที่สาม วงสังคมของคุณ หนึ่งในความผิดพลาดใหญ่ที่สุดที่คนทำเมื่ออายุมากขึ้น คือการแยกตัวออกจากสังคมบางทีมันเกิดขึ้นช้าๆเพื่อนย้ายออกไปคนที่รักจากไปและก่อนที่คุณจะรู้ตัววงสังคมของคุณเล็ก ลงกว่าที่เคยจินตนาการปัญหาคือหากไม่มีมิตรภาพที่แข็งแกร่งความเหงาจะคืบคลานเข้ามาและความเหงา โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ เป็นอันตรายมันไม่เพียงส่งผลต่ออารมณ์แต่ยังต่อ สุขภาพความเฉียบแหลมทางจิตใจ และแม้แต่อายุขัยคุณอาจคิดว่าครอบครัวจะอยู่เคียงข้าง เพื่อให้ความบันเทิงแต่ความจริงคือลูกๆมีชีวิตของตัวเองมีงานครอบครัวและความรับผิดชอบที่ถ่อ มัมให้ยุ่งถึงแม้ว่าพวกเขาจะรักคุณมาก พวกเขาไม่สามารถเป็นแหล่งเพื่อนเพียงแหล่งเดียวได้นั่น จึงเป็นเหตุผลที่วงสังคม เป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญคนที่คอยถามไถ่ทำให้คุณหัวเราะ และนำพลังงานมาสู่ชีวิตของคุณความสัมพันธ์เหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยแต่เป็นสิ่งจำเป็นลองดูคุณสมจิตหญิงวัย เจ็ดสิบสาม ปี ที่พึ่งพาครอบครัวเพื่อความเป็นเพื่อนเธอมีลูกชายสองคนที่รักเธอมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขายุ่งกับงานและการเลี้ยงลูกการมาเยี่ยมทุกวัน และการรวมตัววันหยุดลดลงคุณสมจิต เริ่มรู้สึกเหงารอโทรศัพท์ที่ไม่มาเสมอจากนั้นเธอเปลี่ยนแปลงเริ่มติดต่อเพื่อนเก่าเข้าร่วมกลุ่มชุมชน และเริ่มงานอดิเรกใหม่ ที่ทำให้พบคนใหม่ ทันใดนั้นชีวิตของเธอเต็มไปด้วยบทสนทนาเสียงหัวเราะ และความรู้สึกมีเป้าหมายเธอไม่ต้องรอครอบครัวเพื่อรู้สึกเชื่อมโยงเธอสร้างมันขึ้นมาเองมิตรภาพกลุ่มชุมชน หรือแม้แต่คนรู้จักทั่วไปมอบสิ่งล้ำค่า หาความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่คุยด้วยกลุ่มอ่านหนังสือหรือกลุ่มที่ยิมการมีคนในชีวิตนอกครอบครัวสร้างหลักฐานของความแข็งแกร่งทางอารมณ์ยิ่งคุณสร้างความสัมพันธ์ตอนนี้คุณยิ่งมีพลังในปีต่อๆไปถามตัวเองว่าวันนี้ใครในชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุข หากคำตอบไม่ชัดเจนถึงเวลาขยายวงสังคมเพราะสุดท้ายแล้ววงสังคมที่แข็งแกร่งไม่ใช่แค่การมีเพื่อนแต่เป็นการมีคนที่ยกคุณขึ้นเตือนถึงคุณค่าของคุณและทำให้ทุกช่วงชีวิตสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เสาหลักที่สี่ความรู้สึกมีเป้าหมาย หนึ่งในแหล่งสนับสนุนที่ถูกมองข้ามในชีวิตไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นความรู้สึกมีเป้าหมายของคุณเองหลังอายุ หกสิบ หลายคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทที่เคยให้ความหมายเช่นการเป็นพ่อแม่คนทำงานหรือผู้ดูแลเริ่มจางหายการเกษียณเข้ามาลูกๆเป็นอิสระและจังหวะชีวิตช้าลงหากไม่มีทิศทางที่ชัดเจนง่ายที่จะรู้สึกเหมือนมองไม่เห็นไม่จำเป็นหรือหลงทางความจริงคือไม่ว่าครอบครัวจะรักคุณแค่ไหนพวกเขาให้เป้าหมายแก่คุณไม่ได้คุณต้องสร้างมันเองการมีเหตุผลตื่นเช้าไม่ว่าจะเป็นความหลงใหลโครงการหรือเป้าหมายทำให้จิตใจคุ ณเฉียบแหลมอารมณ์มั่นคงและชีวิตสมบูรณ์มันทำให้คุณมีส่วนร่วมกับโลกแทนที่จะแค่มองจากข้างสนามลองนึกถึงคุณวิชัยวิศวกรเกษียณวัยเจ็ดสิบปี เมื่อเขาเกษียณเขาตื่นเต้นที่จะพักผ่อนแต่หลังจากไม่กี่เดือนเขารู้สึกกระสับกระส่ายเหมือนขาดอะไรบางอย่างวันของเขารู้สึกว่างเปล่าลูกๆมาเยี่ยมบ้างแต่พวกเขามีชีวิตของตัวเองนั่นเมื่อเขาตัดสินใจลงมือทำเริ่มเป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนท้องถิ่นสอนเด็กๆสร้างสิ่งของไม่นานเขามีเหตุผลใหม่ในการตื่นทุกเช้าสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าและมีส่วนร่วมกับชีวิตเป้าหมายไม่จำเป็นต้องมาจากงานอาจเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตการเรียนรู้สิ่งใหม่ การเป็นที่ปรึกษาการทำสวนการวาดภาพการท่องเที่ยวหรือตั้งเป้าหา ไม่ส่วนตัวมันเกี่ยวกับการทำสิ่งที่นำความสุขและรักษาความกระตือรือร้น ทั้งทางจิตใจและอารมณ์หากคุณรู้สึกว่าวันที่ดีที่สุดอยู่ข้างหลังถึงเวลาเปลี่ยนความคิดนั้นเป้าหมายของคุณไม่หายไปเมื่ออายุมากขึ้น มันพัฒนาขึ้นและยิ่งคุณลงทุนในการค้นหาความหมาย ในชีวิตประจำวันคุณยิ่งต้องพึ่งพาคนอื่น เพื่อความสุขน้อยลงเพราะสุดท้ายแล้วการสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่จับมือคุณแต่เป็นไฟในตัวคุณที่ผลักดันคุณไปข้างหน้าหากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าข้อมูลเหล่านี้มีค่าโปรดแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์หมายเลขสี่ดอ หานอนล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่และหากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉันแนะนำให้สมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆเพื่อให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปมาไปต่อกัน เสาหลักที่ห้าความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ชีวิตมีวิธีทดสอบคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หลัง หกสิบ ความท้าทายไม่ได้หยุดมันแค่เปลี่ยนไปมิตรภาพจางหายคนที่รักจากไปปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นและบางครั้งชีวิตรู้สึกเหงากว่าที่เคยความจริงคือไม่ว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นมากแค่ไหนแหล่งพลังที่เชื่อถือได้ที่สุดจะมาจากภายในความสามารถในการปรับตัวประมวลผลอารมณ์และหาความสงบในช่วงเวลาที่ยากลำบากคือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อไปแม้ว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหลายคนพึ่งพาครอบครัวเป็นระบบสนับสนุนทางอารมณ์คิดว่าลูกพี่น้องหรือญาติจะคอยปลอบโยนแต่ ความจริงคือทุกคนมีสมรภูมิของตัวเองพวกเขาอาจไม่มีเวลาหรือพลังงานในการเป็นแหล่งความมั่นคงทางอารมณ์ที่คุณต้องการนั่นจึงเป็นเหตุผลที่การสร้างความยืดหยุ่น ทางอารมณ์สำคัญมาก มันทำให้คุณค้นพบพลังในตัวเองแทนการค้นหาจากผู้อื่นลองดูเรื่องราวของคุณสุนันทาหญิงวัย เจ็ดสิบห้า ปี ที่สูญเสียสามีหลังแต่งงาน สี่สิบ ปีตอนแรกเธอพึ่งพาลูกเพื่อการสนับสนุนทางอารมณ์แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอตระหนักว่าแม้พวกเขาจะห่วงใยมากพวกเขามีครอบครัวและความรับผิดชอบของตัวเอง เธอรู้ว่าไม่สามารถคาดหวังให้พวกเขามาเติมเต็มความว่างเปล่าที่รู้สึกได้แทนที่จะปล่อยให้ความโศกเศร้ากลืนกินเธอโฟกัส ที่การเสริมสร้างตัวเองทางอารมณ์เข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนเริ่มเขียนบันทึก และฝึกการรู้สึกขอบคุณทุกวันไม่นานเธอค้นพบสิ่งที่ทรงพลังเธอไม่ต้องการคนอื่นมาซ่อมความเศร้าเธอมีความแข็งแกร่งในการเยียวยา ตัวเองความยืดหยุ่นทางอารมณ์ไม่ใช่การกดขี่อารมณ์หรือแสร้งแข็งแกร่งตลอดเวลามันเกี่ยวกับการยอมรับความเจ็บปวดประมวลผลอย่างมีสุขภาพและพัฒนากลไกการรับมือที่ช่วยให้คุณผ่านขึ้นลงของชีวิตด้วยความสง่างามมันเกี่ยวกับการมีช่องทางไม่ว่าจะเป็นการเขียนการทำสมาธิการบำบัด หรือการสะท้อนตัวเองที่ช่วยให้คุณพบความสงบในตัวเองแทนการพึ่งพาคนอื่นไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมาทางคุณความสามารถในการยืนหยัด ด้วยตัวเองจะเป็นหนึ่งในแหล่งสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งคุณปลูกฝังความยืดหยุ่น ทางอารมณ์คุณยิ่งรู้สึกพึ่งพาคนอื่นเอง เพื่อความสมบูรณ์น้อยลงเพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับคุณผ่านทุกความยากลำบากและชัยชนะคือตัวคุณเอง เสาหลักที่หกความสามารถในการปรับตัว หากมีหนึ่งความจริงเกี่ยวกับชีวิตหลัง หกสิบ คือไม่มีอะไรคงที่ผู้คนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนและสิ่งที่คุณเคยพึ่งพาอาจไม่น่าเชื่อถือเหมือนเดิมกุญแจสู่การเจริญเติบโตในช่วงนี้ไม่ใช่การยึดติดกับอดีตแต่เป็นความสามารถในการปรับตัวผู้ที่ดิ้นรนมากที่สุดกับการสูงวัยมักเป็นคนที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็นแทนการยอมรับสิ่งที่เป็นแต่คนที่เรียนรู้การปรับตัวเปิดใจและต้อนรับความเป็นไปได้ใหม่ พวกเขาจะพบความสุข และความสมบูรณ์ไม่ว่าชีวิตจะนำพาอะไรมาหลายคนคิดว่าเมื่อถึงวัยหนึ่งพวกเขาจะยึดติดกับ วิถีของตัวเองแต่ความคิดแบบนั้น อาจอันตรายมันสามารถป้องกันคุณจากการค้นพบโอกาสใหม่พบปะผู้คนใหม่ และเรียนรู้สิ่งที่อาจทำให้ชีวิตสมบูรณ์ลองดูคุณสมหมายชายวัย เจ็ดสิบแปด ปี ที่เคยพึ่งพามิตรภาพแบบพบหน้าเพื่อการเชื่อมต่อเมื่อเพื่อนหลายคนย้ายออกไปหรือจากไปเขารู้สึกสูญเสียตอนแรกคิดว่านี่คงเป็นธรรมชาติของการสูงวัยแต่แทนที่จะยอมจำนนต่อความเหงาเขาตัดสินใจปรับตัวเรียนรู้การใช้การโทรผ่านวิดีโอเพื่อติดต่อครอบครัวที่อยู่ไกลเข้าร่วมกลุ่มสนทนาออนไลน์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และทำเพื่อนใหม่ ในกระบวนการแทนที่จะปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงเอาชนะเขายอมให้ตัวเองเติบโตไปกับมันคนที่เจริญเติบโตหลัง หกสิบ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีทรัพยากรหรือระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาเป็นคนที่ปอต่อ สิเสการติดอยู่กับที่ยังคงอยากรู้อยากอยากเห็นและหาวิธีปรับตัวไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมาทางพวกเขาหากประตูปิดพวกเขามองหาอีกบานหากความสัมพันธ์เปลี่ยนพวกเขาหาวิธีเชื่อมต่อใหม่ หากบางอย่างไม่ทำงานพวกเขายินดีลองสิ่งใหม่ความสามารถในการปรับตัวเป็นหนึ่งในเสาหลักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันทำให้คุณผ่านชีวิตด้วยความยืดหยุ่นแง่บวกและความมั่นใจยิ่งคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงคุณยิ่งรู้สึกเหมือนสูญเสียน้อยลงและยิ่งตระหนักว่าทุกช่วงชีวิตมีสิ่งใหม่ ให้ได้รับหากคุณยังอยู่ที่นี่และพบว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์พิมพ์ หก ในความคิดเห็นด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณกำลังดูการสนับสนุนของคุณช่วยให้ฉันสร้างเนื้อหาที่มีความหมายต่อไปและหากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉันแนะนำให้สมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆความคิดสุดท้าย การถึงวัย หกสิบ และมากกว่านั้นเป็นช่วงชีวิตที่มาพร้อมกับทั้งปัญญาและความท้าทายและถึงแม้ว่าครอบครัวจะมีที่พิเศษ ในใจคุณความจริงคือการสนับสนุนที่น่าเชื่อถือที่สุดไม่ได้อยู่ในคนอื่นแต่อยู่ในหลักฐานที่คุณสร้างให้ตัวเองความมั่นคงทางการเงินทำให้คุณไม่ต้องพึ่งคนอื่นสุขภาพร่างกายกำหนดว่าคุณจะรักษาเสรีภาพและความเป็นอิสระได้หรือไม่วงสังคมทำให้คุณเชื่อมต่อมีส่วนร่วมและสมบูรณ์ทางอารมณ์ความรู้สึกมีเป้าหมาย ให้ความหมายและทิศทางในชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ความยืดหยุ่น ทางอารมณ์เสริมสร้างคุณต่อความยากลำบาก กองชีวิตและความสามารถในการปรับตัวทำให้คุณเจริญเติบโตแม้สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนหากคุณมีหกเสาหลักนี้คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวคุณไม่ต้องขอการสนับสนุนรู้สึกไร้พลังในยามยากหรือรอให้คนอื่นเข้ามาช่วย เพราะความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหวังว่าคนอื่นจะอยู่เคียงข้างแต่มาจากการรู้ว่าคุณพร้อมที่จะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งไม่ว่าชีวิตจะนำพาอะไรมาขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราวันนี้เราอยากได้ยินจากคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่างและแบ่งปันสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้และวางแผนจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณอย่างไร ความคิดเห็นของคุณสำคัญสำหรับเรา ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแบ่งปันการอ่านความคิดเห็นของคุณให้แรงจูงใจและกำลังใจอย่างมากแก่เราหากคุณชอบวิดีโอนี้และพบว่ามีประโยชน์โปรดกดถูกใจสมัครสมาชิก และแชร์การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆเพื่อให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปขอบคุณที่รับชมและเราหวังว่าจะได้พบคุณในวิดีโอถัดไป